ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้เจริญซึ่งว่าไปด้วยปัญญาทุกท่านนะครับ และในวันนี้คุณก็อยู่กับรายการข่าวเด็ดเจ็ดย่านน้ำ และคุณก็อยู่กับผมกีรยุทธ์สุดหลอนยา และในวันนี้นะครับ ก็มีเหตุสลดนะครับ เป็นแม่ค้าและพ่อค้านะครับทำการลดราคาแข่งแย่งชิงดีกันเพื่อจะหาลูกค้านะครับ จนต้องสุดท้ายก็ต้องตีกันนั่นเองนะครับ ไปดูภาพเหตุการณ์กันเลยดีกว่านะครับ
สรุปสุดท้ายอะไรต้องมาตีกัน เพื่อจะแย่งลูกค้าสงสารพ่อข้างล่างเลย
ก็นั่นแหละครับ ล่าสุด เขาตีกันจนขาขาดไปข้างหนึ่งแล้วล่ะครับ ใช่ครับ ไม่โม้
คุณเคยประสบปัญหา โดนเจ้านายสั่งให้ทำงาน จนเหนื่อย จนร้อน หลังโคตร แล้วก็หลังงอ ทีวีไดกีขอนำเสนอ ไม้หลังตรง ไม้หลังตรงนั้นมีฟีเจอร์ที่เมื่อใส่เข้าไปจะทำให้หลังตรง เฮ้ย หลังตรงขนาดนี้ได้ไง เฮ้ย แล้วก็เต้นบาดใจสาวได้เลยนะครับเนี่ย และไม้หลังตรงยังขายในราคาถูก เพียง สามร้อย ล้านบาทเท่านั้น แต่ถ้าคุณโทรมาตอนนี้ สองไม้รับไปเลย ห้าสิบ บาท
แล้วก็ยังมีนะครับเหล่าแก๊งชายฉกรรจ์ที่ฉุดกระชากลากถูไปกระทำชำเรานะครับ ผู้เสียหายเนี่ยบาดเจ็บสาหัสเป็นอย่างมากเลยนะครับ ไปดูภาพเหตุการณ์เลยครับ
ไอ้เกินไปเปล่า
นั่นแหละครับ เป็นเรื่องที่น่าเสียใจเป็นอย่างมาก แก๊งชายฉกรรจ์แก๊งนี้นี่โหดมากๆจริงๆเลยนะครับเนี่ย และในวันนี้นะครับ ทางรายการของเราก็ยังมีแขกรับเชิญพิเศษ นั่นก็คือคุณกีตูดดูดยา เจ้าของอายุน้อยร้อยบาท
โอ้ อายุน้อยร้อยบาท โอ้ อายุน้อยร้อยบาท
แล้วก็ขอเชิญให้คุณกีตูดดูดยาเนี่ยได้มาอธิบายถึงการเป็นอายุน้อยร้อยบาทได้ภายในเวลาหนึ่งปีกันนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีนะครับ ผมกีตูดดูดยาเองนะครับ เป็นเจ้าของอายุน้อยร้อยบาทได้ภายในปีเดียวเท่านั้นนะครับ เนื่องจากว่าผมเนี่ยเป็นลูกพ่อหลวง มีสายเลือดพระเจ้าตาก และผมเนี่ยก็เป็นมาเฟียหาดใหญ่โหดมากๆนะครับ และผมก็ทำการเป็นจิ๊กโก๋ไถ่ตังค์เพื่อนทุกวันนะครับ ขอบคุณครับ
โอ้ อายุน้อยร้อยบาท โอ้ อายุน้อยร้อยบาท